ยังไงครับ พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
โอ้ยทำไมเสียงมันแผ่วจังเลย พร้อมไหมอ่ะ
พร้อมครับ
วันนี้วันจันทร์แล้วนะ เริ่มเรียนใหม่แล้วนะ โอ้โหดูนาฬิกา โอ้โหรองเท้า โอ้โหกระเป๋า
เอาดู
ตุ้มหู โอ้โห สุดยอดไป ไปบายดาก่อน
เรียกว่าฮีฟีมันเขียนว่าฮีฟี
บายบายดาก่อนนะ
บ๊ายบาย
บาย มา
เสร็จแล้ว
ไป งับลูก มาแล้วครับ
อย่าลืมนะ โรงเรียนเขามีกฎนะ กฎคือ
ห้ามออก
เยี่ยม
ห้ามอะไรนะ
ห้ามอะไรลูก
ออกจากห้อง
ดังๆไม่ได้ยิน
ห้ามออกจากห้อง
อ่า
ห้ามออกจากห้อง
โอเค
ห้ามหนีออกจากห้องนี่คือกฎ
อืมโอเค